อืม
ข้าวแข็งอาทิตย์ที่แล้วมาดูวันนี้ข้าวเหมือนเดิมไหม ไปปรับมาหรือยัง
ปรับแล้วค่ะใช้เป็น
มามา ตักมาตักมา ข้าวดูข้าวก่อน ข้าวขาหมูห่อละยี่สิบกล่องละยี่สิบมีที่โรงงานพี่ญาคนรุมที่เดียว อันนี้พี่ญาไม่ได้บังคับให้เขาขายยี่สิบนะ
ครับเขามาเสนอเอง
เขาขายเองเขาขายเอง
เขามาเสนอพี่ญาเองยี่สิบบาท
เขาบอกว่า เขาอยากขายยี่สิบ เขาไม่ได้อยากได้เงินเยอะ เขาอยากขายจำนวนเฮ้ยพลาดร้านนี้แล้วเดี๋ยวกลับไปร้านนั้นร้านนั้นโคตรอร่อย มาอย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นใจเย็นๆขาหมูยี่สิบ พอแล้วมันเยอะไปเปล่ายี่สิบอะ ฮะ
เอาเอาราคาจริงนะครับเอาแบบจริงที่ขายนะ
เออมันเยอะไปนะ เออยี่สิบเนี่ยจริงเหรอ จริงดิ พอเอาข้าวขาหมูมาอยู่กับอิสลาม
เขาอยากไปใกล้ๆกัน
เป็นไรไหม เราทำมาหากินเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้มีอะไรนะ หูยข้าวขาหมูยี่สิบ ป๊าดเนี่ยดูนะวันก่อนพี่ญาบอกว่าข้าวมันเป็นอะไรนะเนาะ ข้าวมันแข็งเขาเลยไปปรับมาใหม่นะวันเนี้ย พี่ญาไม่ชอบจิ้มอ่ะ ดูนี่ว่ามันจะแซ่บเวอร์ไหมยี่สิบบาทเนี่ย ถ้าจะร้อน อืม อร่อยอ่ะเอก
นี่พริกกระเทียมหน่อยครับพี่ญาพริกกระเทียมหน่อย
ไม่เอาพี่ญาชอบกินแบบนี้ อร่อย อร่อยคือดีเฮ้ยข้าวดีอ่ะ หมูดีน้ำซุปดี
ดีแล้ว
ดีหมดเลยอ่ะ อือหือ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จต้องมาจัดสักหน่อยครับ
อร่อยอ่ะ ดีร้านเนี้ยดี ปรับปรับขึ้นมาดีขึ้น
ค่ะขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
ดีไปไปร้านนู้นบ้างร้านนู้นบ้าง เฮ้ยข้าวขาหมูดีอ่ะเอกนี่นี่ ข้าวขาหมูคือดีมาก ยี่สิบบาทอ่ะใครไม่มากินก็พลาดแล้วแหละ หมดเร็วแน่นอน อือหืออร่อย ไป
ดูในทีวีว่าสวยตัวจริงสวยก็ในทีวีอีก
มา เมื่อวานนี้เขาจ่ายตังค์ให้ยังสี่สิบบาทอะ
จ่ายแล้วครับจ่ายแล้วครับ
เก็บตังค์ด้วยนะพี่ญากินเนี่ยยกกล่องเลยพี่ญากินยกกล่อง
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ
เอามาเอากล่องหนึ่งวันนี้พี่ญาจะเอาน้ำอกล่องไม่มีเหรอ
ไม่มาครับ
เอามา อันนี้คือ กล่องละสี่สิบบาทวันแรกที่เขามานำเสนอนะ กล่องเล็กกว่านี้
ครับ
แต่พอเขามาขายจริงเขาใส่เยอะกว่าเดิม
ครับ
คืออันเนี้ยยกยกย่องเลยนะคนเนี้ยคือว่าวันแรกที่เขามาให้พี่ญาชิมเขาใส่กล่องกลมๆมาใช่ไหมสี่สิบบาทอะ พี่ญาบอกว่าไปเปลี่ยนกล่องสี่เหลี่ยมแต่แค่แค่บอกว่าเปลี่ยนกล่องสี่เหลี่ยมนะ แต่เขามาขายจริงๆเนี่ยสี่สิบบาทดูดิ ดูดิ เยอะกว่าเดิมเอาราดราดน้ำจิ้มมา
ได้เลยครับ
ราดกะทิมา
ขอบพระคุณครับ
คือข้าวเหนียวดีมากเอก กล่องละสี่สิบบาทเนี่ยโคตรถูกเลยถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้อันเนี้ย นะอันนี้พี่ญาไม่ได้บังคับให้เขาขายสี่สิบบาทนะเขาขายเอง เขาบอกว่าพี่ยาหนูขายแค่สี่สิบบาทพอ นะ ราดน้ำจิ้มมาเลยราดตรงมะม่วงด้วยพี่ยาชอบนี่ พอ พี่เอกสี่สิบบาท มันมีที่ไหนนี่มันมีที่ไหนสะเออแดก
ไม่มีนะครับที่นี่ที่เดียวครับ
ไม่มีตะเวนแดกไม่มีนะ เนี่ย
ผมต้องจัดมั่งแล้วครับ
เอาโรยโรยถั่ว อืมสี่สิบบาทแต่ข้าวเหนียวนี้ดูดิดูข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียว แล้วความสะอาดพี่เอกเป็นไงความสะอาด
กันฝุ่นกันอะไรนะครับ
อ่าสุดยอดนี่เป็นไงข้าวเหนียวดูตัว
โอ้โหตัวนี้
ดูตัว
อืม
ช้อนมาพี่เอกมาช้อนเล็กไปไหม
อ่า
ช้อนเล็กไปไหม
ช้อนไม่ไปเต็มปากเต็มคำเลย
ใครมีช้อนใหญ่ไหมช้อนใหญ่ใครมีไหม
ช้อนร้านนู้นครับ
ร้านนู้นเอาช้อนแกงเอาไม่เอาช้อนนี้เล็กไป
ดูในทีวีว่าสวยตัวจริงสวยในทีวี
นี่
นี่ตัวจริงสวย
ดูดิ นี่นี่เป็นไงดูข้าวเหนียวดูข้าวเหนียวก่อน สี่สิบบาทมันมีที่ไหนในประเทศไทยมันมีร้านพี่ญาคนรุมเนี่ยแล้ว อือหือ มันเหมือนมันเหมือน มันเหมือนไม่เคยกินข้าวเหนียวมูน กับมะม่วงที่ไหนมันอร่อยกว่านี้มันไม่มีแล้วเอก อย่ากลืนน้ำลายดิ <laughs> เนี่ยดูดิพี่เอก อือ มะม่วงคือดี หวานเจี๊ยบ อันนี้ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยนะ คืออร่อยมากมะม่วงนี่คือมันดูเหมือนดูเหมือนผิวมันจะตึงนะ ดูมะม่วงเขาก่อน มะม่วงเขาเนี่ยนะ หวาน นี่ดูมะม่วงเขานะ คือดีมะม่วงคือดีมะม่วงเขาคัดมาแล้ว คำที่สอง อือหือ คุณภาพสุดยอด ร้านนี้นะถ้าคะแนนร้อยนึงนะ พี่ยาให้คะแนน คะแนนเต็มร้อยใช่ป่ะพี่ยาให้ร้อยห้าสิบ
พี่ยาครับ
คืออะไรครับ
พี่ยาครับมีเอ่อ
อร่อยเกิน
หืม
มีคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พี่ยาเอ่อนำอาหารที่มีเกี่ยวกับฮาลาลเข้ามาบ้างครับ
ก็นี่ไง
เพราะว่าลูกค้าพี่ยาคนใต้เยอะ
มีแล้วมีแล้ว
คนอิสลามเยอะครับ
มีแล้ว นี่ไงคนอิสลามมากินกับเขาได้เลย
เพราะว่ามัน
คนไหนที่เป็นอิสลามเนี่ยถ้าไม่มากินข้าวเหนียวมูนบ้านนี้นะพลาด ขอบอกเลย พี่ยากินคนเดียวเนี่ยหมด อืม ไป พรุ่งนี้เอามาร้อยโลเลยนะข้าวเหนียวอะ ทำไมได้ด้วย ลูกค้าพี่ยาเขาอยากกินไง คืออร่อยอะโคตรอร่อยเลยอะ
หมดกล่อง
ร้านอื่นไม่ต้องกินแล้ว
หมด หมด
หมดแล้ว
ไป
หมดกล่องแล้ว
อืม
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ให้ไปชิมร้านอื่นได้ไหมพี่ยา
อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากอืม อร่อย
อันนี้อะไรครับยัน
ไหนดูดิอันเนี้ย
อะไรครับร้อน
อ่าได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรกลับ
ได้อยู่ได้อยู่ร้านเนี้ยคือวันก่อนเขามาแล้วเขาไม่กรอบใช่ไหมล่ะ
นี่ร้อน
อันนี้เดี๋ยวจะเลยครับ
ไข่ไข่หงส์
ใครผม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกอะไร
ไข่หงส์ยังยังไม่เคลือบน้ำตาล
อ๋อยังไม่ทำ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
อันนี้อีตุยป่ะ
ยังไม่อิ่ม
พี่ยา
<laughs> อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะข้าวเหนียวร้านเนี้ย ไปเก็บตังค์ด้วยนะสี่สิบบาท
ครับ
ไปเก็บตังค์ด้วย
ชิมได้เลยนะพี่
อิ่ม
ไปไหม
พี่ชิมได้เลยนะครับ
ยา
อย่าหันหน้าให้ลูกลูกค้าหน่อยครับ
จำหนูได้ไหม จำได้ใช่ไหม
ให้ลูกค้าหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
อร่อยอะเอกต้องไปไปจองไว้เอก จองไว้ตากล้องสามคนสี่สามกล่องเนี่ยตากล้องสามคนเนี้ย
ต้องจองเลยเหรอ
แล้วมาเก็บตังค์กับพี่ยานะ
โอ้ยพี่ยาเดี๋ยวผมส่งออกเองก็ได้ครับ
เว้ยอร่อยงั้นให้พี่เอกพี่เอกจ่ายให้พี่ยาด้วย
ได้ครับได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
<laughs>
พี่ยาถ่ายด้วยได้ไหมคะอ่ะบอลถ่ายให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ขอบคุณ หรือเอาครีมนิดนึง
มา ตอนนี้น่ะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเขาบอกว่าขายสิบบาท แต่พี่ยาว่านะน่า ไหนดูดิ ก็ไม่แพงหรอกสิบบาทก็ได้นะ
ชิ้นละสิบบาทครับ
หกอันห้าสิบค่ะ
ใช่หกอันห้าสิบ
ใช่ค่ะกล่องละห้าสิบ
ก็คือเขาบอกว่าหกอันห้าสิบ หกอันห้าสิบอันนี้เอก
อ๋ออันละสิบบาทหกอันห้าสิบ
ก็ก็ชิมแล้วก็ไม่แพงก็ได้อยู่วันนั้นได้อยู่คนนี้ได้อยู่นะ ได้อยู่แต่พี่ยาอิ่มแล้ววันนี้ กินไม่หมด
ห้าไม้
อิ่มแล้ว มาไก่ย่างไก่ย่าง ตอนนี้ไก่ย่างดังไปไหนต่อไหนแล้วเอก
ครับ
คือ เขาแจก
ตอนนี้เหลือตอนนี้เหลือพ่อกับแม่ลูกไปเรียน
ใช่ลูกไปเรียนเหลือแต่พ่อกับแม่
อ๋อวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์
อ้าว